บอกด้วยทีว่ามายังไงมีอะไรให้ดูบ้าง
นี่คืออะไร
อันนี้คือร้าน Golden Place สาขาโครงการช่างหัวมันอ๋อ อันนี้เป็นร้านของโครงการส่วนพระองค์จะมีอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันน่าจะมีอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้เข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
จ้า ตึงตึงตึง
นี่ค่ะ มีโครงการของในหลวงเพียบเลยนะคะ นี่ดอยคำ
ได้เป็นสีซื้อหมวกนี่เนี่ย
หลวงพี่ถ่ายไปเลย
แดดร้อน
นี่อันนี้รับรองว่า ของแท้แน่
กินแล้วสวยไหม
180 บาท นะคะ
นี่หลวงพี่
ครับ
หมวกเท่นะครับหลวงพี่แมวเนี่ยใส่แข่งกับออฟเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยเท่นะครับเนี่ย
แรงมาก ขอบคุณมาก เฮ้ยปุ้ยลองใส่ดิ
นี่ เป็นไงคะ การแนะนำของเรา